สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับหน่วยบน 4 สูตรนะครับ เป็นดับหน่วยบน 4 สูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> ทั้ง 4 สูตรนี้ก็ดับเอาอยู่ทั้ง 4 สูตรเลยสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เรามาดูงวดนี้กัน ว่าจะดับตัวไหนและจะเอาอยู่ไหมนะครับ มาคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับ โอกาสที่จะมาโอกาสที่จะดับเอาอยู่ไหมนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับสูตรทั้ง 4 สูตร เรามาดูสูตรที่ 1 ใช้ 10 บนคูณ 5 สูตรที่ 2 หน่วย 1 บวก 1 คงที่ สูตรที่ 3 หมื่นบวก 4 คงที่ สูตรที่ 4 101 คูณ 3 บวก 4 คงที่ ต้องบอกว่าทั้ง 4 สูตรนี้เป็นสูตรสั้นๆนะท่านผู้ชมแต่ว่ายังเดินดีนะครับ เป็นสูตรสั้นๆนะบวกกันแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง 4 สูตรนะครับ ผมใช้สถิตินะเนี่ยครับ งวดที่ 1 ตั้งแต่งวดที่ออก 503 เป็นสถิติงวดแรกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสถิติกันทั้งหมดนี่ที่ผมเอามาให้ใน 27 งวดนะ 27 งวดยังไม่หลุด มาดูสถิติอะไรแล้วเราค่อยมาคำนวณทีเดียวงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 27 ผลรางวัลออก 8 5 2 เราให้ดับที่สูตรที่ 1 ดับ 0 สูตร 2 ดับ 6 สูตร 3 ดับ 8 แล้วก็สูตรที่ 4 ดับ 1 นะครับ หลักหน่วยของเราก็คือ 2 ดับ 0 6 8 1 ก็ ผ่านทั้งหมดนะครับ สูตร 1 ผ่าน สูตร 2 ผ่าน สูตร 3 ผ่าน แล้วก็สูตร 4 ผ่าน เรามาคำนวณงวดวันที่ 16 สิงหากันนะครับ สูตรที่ 1 10 บนคูณ 5 10 บนก็คือ 5 นะครับ เอา 5 คูณ 5 5 5 25 สูตรที่ 1 ดับ 5 สูตรที่ 2 เอาหน่วย 1 บวก 1 คงที่ หน่วย 1 ก็คือ 5 นะครับ 5 บวก 1 5 บวก 1 ก็คือ 6 สูตรที่ 2 เอาหมื่นบวก 4 คงที่ หมื่นก็คือ 1 1 บวก 4 1 บวก 4 ก็คือ 5 สูตรที่ 4 101 คูณ 3 บวก 4 คงที่ 101 ก็คือ 5 นะ 3 5 15 บวก 4 คงที่ 5 บวก 4 ก็คือ 9 <coughs> ครบทั้ง 4 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 ดับ 5 สูตรที่ 2 ดับ 6 สูตรที่ 3 ก็ดับ 5 สูตรที่ 4 ดับ 9 หมื่นก็คือ 1 บวก 4 ก็คือ 5 101 ก็คือ 5 5 35 บวก 4 ได้ 9 5 5 25 นะครับ หน่วย 1 5 โอเค ดับ 5 6 9 ดับ 3 ตัวนะครับ หน่วยบนงวดนี้นะท่านผู้ชมนะ ดับ 5 5 นี่ดับ 2 สูตรก็คือสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 5 ดับ2สูตรแล้วก็6แล้วก็9คือจริงๆเนี่ย6กับ9เนี่ยมันก็ชนกับเด่นบนนะเด่นบนของผมงวดนี้นะท่านผู้ชมนะ เด่นที่ผม สูตรที่ ไม่ได้เอาลงให้ชมนะงวดนี้ก็ไม่ได้เอาลงนะ6 7 9นะ6 7 9นี่เป็นตัวเลขที่เด่นบนผมนะซึ่งมัน6มันก็ชนนะ6กับ9ก็ชนแต่ว่า6เนี่ย ถ้ามาเนี่ยนะครับไม่น่าจะมา10หน่วย6ไม่น่าจะมา10หน่วย ถ้ามาน่าจะไปหลักร้อยนะอันนี้ตามการวิเคราะห์ส่วนตัวนะ ส่วน9เนี่ย โอกาสที่จะมา10หน่วยก็มีแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะไปหลัก10สำหรับเลข9นะเพราะฉะนั้นเนี่ย5 6 9เนี่ย โอกาสมาหลักหน่วยนี่มีแต่น้อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะดับเอาอยู่นะ <coughs> หลักหน่วยดับ5 6 9ก็5นี่ไม่น่ามาที่10หน่วยนะครับ แล้วก็มันติดดับบนผมด้วย5นะ ก็โอกาสที่จะมา110หน่วยก็ ถือว่ามีน้อยสำหรับ5นะครับติดดับเยอะมากสำหรับ5 6นี้ชนกับเด่นแต่ว่า ไม่น่ามา10หน่วย เพราะฉะนั้นโอกาสมาหน่วยก็น้อยนะมีแต่น้อยนะครับตามสูตรเนี่ย9ก็โอกาสมาหลักหน่วยนี่ก็มีน้อยแต่ว่าอาจจะมาหลัก10นี่มีโอกาสสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดับ5 6 9ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าดับหน่วยไม่น่าจะมาน่าจะดับเอาอยู่ เป็นงวดที่28นะท่านผู้ชมนะ ดับหน่วยงวดที่28ดับหน่วย4สูตรเดิมของเราผมเชื่อว่า น่าจะเอาอยู่นะ นี่เป็นเพียงการ วิเคราะห์ตามสูตรนะครับนอกจากทั้ง4สูตรนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยังมีสูตรดับหน่วยบนอีกหลายสูตรนะผมใช้คำว่าหลายสูตรนะท่านผู้ชมนะ เพราะถ้างวดไหนที่ผมไม่ค่อยมั่นใจผมก็จะนำสูตร หลายๆสูตรหลายๆสิบสูตรต้องใช้คำว่าหลายสิบสูตรเลยมาใช้นะเพื่อหาตัวที่ดับมากที่สุดนะครับ ก็เอาไปเทียบกับหลายสูตรแล้วนะครับสำหรับหลักหน่วยนี้นะ ผมหยิบมาประมาณ ก็พอสมควรนะครับก็ ค่อนข้างมั่นใจว่า5 6 9ไม่น่าจะมาที่ดับ ไม่น่าจะมาที่เด่นหน่วยบนนะครับ ดับน่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับดับหน่วยบน4สูตรดับ5 6 9เชื่อมั่นว่าเอาอยู่นะครับ สำหรับ FC ที่ขอสูตรดับหน่วยมานะครับก็ เดี๋ยวเอาไว้ถ้า มีโอกาสก็จะทยอยเปลี่ยนสูตรที่มันหลุดนะก็เอาสูตรที่ยังไม่เคยลงให้มาเปลี่ยนให้นะครับค่อยๆทยอยลงให้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสูตรใหม่นะก็ไม่ต้องรีบหรอกครับสูตรที่จริงมันก็มีเยอะอยู่นะจะค่อยๆทยอยลงไปให้สำหรับดับร้อยดับ10ดับหน่วยแล้วก็ทั้งแม้กระทั่งดับ บนดับล่างด้วยนะถ้ามีโอกาสก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าสูตรเขายังเดินดีอยู่นะท่านผู้ชมไม่ว่าเด่นหรือดับเราก็จะยังใช้สูตรเดิมนะครับ ยกเว้นว่าสูตรนั้นมันหลุดหรือ หลุดติดกัน2งวด1หรือ2งวดอะไรอย่างนี้เราค่อยเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ชอบก็นำไปใช้ ไม่ชอบก็แค่ผ่านนะครับสำหรับสูตรดับนะกองสลากไม่มีสูตรดับนะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็ ให้เก็บข้อมูลก่อนแล้วก็นำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจกับสูตรอื่นๆของท่าน หรือข้อมูลอื่นๆที่ท่านมีนะ นำไปพิจารณาดูแล้วก็ ค่อยตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับผิดถูกไม่มีใครรู้นะท่านผู้ชมนะท่านตัดสินใจเองนะครับ ผมเป็นเพียงแค่ผู้ให้แนวทางเท่านั้นก็ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าผมจะนำดับ ร้อยบน4สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ